ว่าเงี้ยคุณยังไงว่า บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้
โอ้ครับอ่าสวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้ อ่า พระธุดงค์เมืองลาวเพิ่นที่ไปใส่เนาะครับเนาะเพิ่น มีรถมาหับแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อืม อืม เพิ่นกำลังนั่งอ่าไปธุระบ่ครับเพิ่นสิไปหยังบ่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิไปสั่งคุณยายไว้แล้วล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะครับ อืม อ่าเพิ่นกำลังเดินทางไปเลยครับด้วย เอฟ ซี ครับผม ครับผมขอให้ปังๆกันทุกคนเนาะครับเนาะเอาเพิ่นนั่งรถออกไปแล้วครับผม <laughs> อ่า นั่งสามล้อออกไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อืม ครับ ไปเอาไป โอ้
ว่าเงือกเก
เออย่านเอฟบินซักให้เบิ้งหั่นนะ
โดนของขึ้นดิเต้
ไม่บอกว่าเงือกว่าว่า
เลย
อันนี้ก่อนแม่
เพิ่งว่าว่าเงือกว่า
บ่เป็นดอกแม่เบาหวาน
เออ
อืม
ผมเป็นเบาขมครับ
อืม
เออ เอาพี่น้อง
ครับผม
ไอ้เป็นเขายาแล้วเดี๋ยวไปซักก่อน
ครับผม
เออ
เดี๋ยวบาทนี่
เออ เป็นไง
อ้าวพร้อมเลย
มันมันเขาก็เคลียร์ไว้อะเดียว
เอาครับผม
เอาสวัสดีครับแม่ครับผม
เอาสวัสดีครับผมคุณ
เออ
ครับ
แม่ครับผม
อ้าว
สวัสดีคุณยาย
อ่าสวัสดี
ครับผม
เนี่ยแม่น้อย
ครับผม
อ่า โยมแม่พระธุดงค์นะพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะ มาตามให้โค้งสุดท้ายก็ว่าได้
เออ
เนาะ
ไปแล้วเมื่อนี้เนาะ
อืม
อืม
ต่องวดมา
ก็ ผู้ชายก็มาก็ดีก็ได้อยู่ก็จักว่ามันคือจังไรก็
อืมจังไดล่ะแม่
เฮ้ยเป็นไงแม่
คือว่าสั่น
เป็นไหนฝันบ่แม่
มันได้แค่
ฮะ
เพิ่นว่าอันจังไดแม่ เพิ่นที่ไปเพิ่นมาสั่งหยังไว้
โอ้ เก้าเจ็ดเก้าน่ะ
ฮะ
เก้าเจ็ดเก้า อืม
เพิ่นมาสั่งไว้สั่นบ่แม่ คือแม่ฝัน
มาแตะไสแม่มาตัวนี้มาแตะไส
ข้างฝั่งฝั่งนั่นอ่ะมันอ่ะมันก็มันก็ นั่นกันกับของเพิ่น
โอ้มันมันตรงกัน
ตรงกัน
ครับแม่ฝันจังไดแม่เว้าให้ฟังนี่
ตรงกันบ่
ฉันไม่หาบเข่า
ฮะ
เอ้า มื้อนี้ฝันหาเขาแล้ว
หาบข้าวเปียก
หาบเข้าเปลือก
เออ บางแง่คนนั่งคนนั่งฝันว่า เขามาซึมตาหู
อืม
เอออ่าอาจารย์เพิ่นน่ะ
เออ
โอ้
เขามาซึมตาหู
ครับ
บางแง่คนยังไงว่า แปดเก้า
เออคุณนึกว่าแปดเก้า
เออ มาแมง
ฮะ
มาแมงมาแมง
โอ้
เจ็ดเก้าก็อ่า
โอ้
โอ้ลดลงแต้มหนึง
เออเจ็ดเก้า
โอ้ ก็คืออาจารย์เพิ่นเพิ่นนิมิตนะแม่เนาะ
เออ
อ่าอาจารย์อ่าอาจารย์ที่ว่าธุดงค์มาจากเมืองลาวนี่แหละพี่น้องเนาะ
อืม
ที่เพิ่นสิมาสร้างพระสุรี เพิ่นนิมิตงวดนี้ บ่รู้ว่าไผมากระซิบ อาจจะเป็นภูมินะแม่
อืมแต่ว่ามันก็คือสี่ศูนย์แล้ว อย่าลืมสี่ศูนย์
อย่าลืมสี่ศูนย์เป็นบ่แม่
เออ
เอาสี่ศูนย์ตั้งแต่ตองวด
สี่ศูนย์
อืม
อ่าตั้งแต่งวดที่ผ่านมา
เออ มันก็เข้ามาอยู่คือเก่า
เออเพราะว่าตองวดเขามาออกไปกับสี่ศูนย์แม่บอกให้ตามไว้
ตามระว่างคือยังหาศูนย์เนาะ
แม่น
อ่า
หาศูนย์ของงวดที่สามคนเนาะ
อ่า
อืมโอ้ย
อันนี้ก็มากับความว่าก็คนไก่มาหา
อันนี้แม่ฝัน
เออความคนไก่มาหา ก็ไปหาบเขา
โอ้อันแม่น้อยนี่คือฝันต่างหาก
เออ ความตั้งหาก
อ่า
ความตั้งหากความว่าก็หาบเขา
ได้หาบข้าว
หาบเขาเปียกอ่ะ
โอ้เรียกครับ
อืม
ก็เลยว่ามาเมื่อก็มันก็กูเข้ากูก็บางอย่างก็เข้ามา
เออ
โอ้
ก็มาเครื่อง เก้าเก๊กเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
ก็คือต้องฟังดีเลยล่ะ
โอ้
ฟังว่าประกาศเอาคือเอาอะไรอ่ะมันคือเนี่ย
โอ้
โอ้หอบมาว่าซ้ำโอ้ยคือบ่มีคนเอาก็ว่าเขาก็มีแห่งก็มีเนาะว่าสร้างว่าเราในความฝันกับของ
ครับ
ครับผม
เออ ก็ก็ลองเบิ่ง
ครับผม
อืม อืม
เอาแม่ฝันว่าได้หาบเขานี่แม่ตีเป็นตัวไหนเกาะ
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
อืม
ว้าว
อืม
นี่คือคุณ
ทางเพิ่งว่า เพิ่งว่าอันอันคือมั่งคือเฮาคือกี่ว่า มันงี้เงาะหาเขา
ครับ
มันก็คือเก้าซื้อเก้ามันว่า
ครับ
ได้คือกันว่าแม่
เออมันก็ใกล้คือกันนี่อ่ะเอา
แต่ว่าอันนี้แม่แม่ว่าแม่เป็นผู้เฒ่า
ไป เออ
อืมเลยก็เลยเป็นน้ำเจ็ดสิแม่
คือมันมันคือเป็นเกิดแต่มันหังมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ ไม่ผู้ชาย
อ๋อ
มาพอเปลี่ยนเขาก็ว่า เขาว่าโอ้ยบ่มีดอกเขาดอว่าสั่ง
ครับ
เออ
บ่มีดอกเขาดอ ว่าห่วยบ่มีก็บ่ได้ก็เลยหาบเขาสะของขึ้นมา
อืม
หาบเขาสะของขึ้นมาคือเก่า
อ๋อ
มันก็ตีวางไหนตีเก้า ตีเก้าก็ได้
เออเก้าสี่เก้าก็ได้เก้าเจ็ดเก้าก็ได้
เออเก้าเก้าก็ได้
อืม
อืม
มันถึงสั่ง ก็ว่าคือศูนย์ คืองำไง ก็ฟังที่แรกเยอะแบบนี้
ครับ
ฟังคือแรกคือ
เออฝันที่แรก
อ่า
หลังจากพวกผมไปแล้วบ่แม่
มองวางเงี้ยวางไงเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เลยนอนอยู่มันขึ้น ก็นอนรับกาไว้จะบ่รับบอกคนบ่รับ
อ่า
เออ
เขาบอกมาว่าจังคือ ชื่อเรียกให้ชื่อ ศูนย์แปดแปดศูนย์เด้อ
อ๋อ
หัวหน้าเขาว่า
เออ
อืม
เอ้า นั่นเกิดอะไรกูคือจะงอนบ่ทันได้รับเลยคือ
เออ
ห้างจะคลองอ่ะ คืองานบ่ทันได้รับเลยนี่
อ่า
ก็เลยลุกขึ้น ก็มาบอกกูคือ ศูนย์แปดแปดศูนย์จังคือ
อ่า
อืม
มันอยู่ใส่คนแต่ว่าเสียงผู้ชาย ว่ามีคนเออคันว่ามีคนเข้ามาหมาก็สิเฮาบ่
เออ
ครับผม
อันนี้บ่มีคนเข้ามา ก็เลยเขียนไว้
อ่ะกระซิบมา
บอกกับพ่อไงว่า มันเปิดมาเอิ้นบอกข่อย ว่าให้ซื้อเลข แปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
เขาว่า
อืม
เขาวางเสีย
เพราะว่าที่แม่
อืมพวกเขาว่า
อืมกลุ่มเขาว่า
อืมพวกเขาว่า
อืมอืมแต่ว่าอันนี้แม่บ่ทันได้รับเลย
มาให้หลับ
อ่า
อืม
แต่ว่าหลับตาไว้อยู่คนบ่หลับ
อืม
อ่ะ
อืม
โอ
ห้ลับตาไว้อยู่คนบ่หลับ
ครับผม
แต่มาเราอยู่คือว่างนอนห
เออั
วนอน
อืม
แต่ว่าเสียงผู้ชายบ่แม่นเสียงผู้หญิง
เออเสียงผู้ชายมากกระซิบ
อืม
อืม
อืม อันที่ว่าพระธุดงค์เพิ่นสั่งไว้นี่ได้แม่ตัวได้ก่อน
เจ๊เก่า
เจ็ดเก้า
เจ๊เก่าตัวเดียว
โอ้ เจ็ดเก้าตัวเดียว
ก็คืออ่า
นะ
มีคนคุยกันมาแม่นบ่แม่ที่เพิ่นเว้าให้ฟัง
เขาเล่ากัน
อ่า
เขาเล่ากันเล่ากันแล้ว เขาว่าอะไรเงี้ยว่าเก้าแปดนะ
เก้าแปด
บ่แม่นบ่แม่นว่าว่า
อ่า
บ่แม่น
โอ้
ก็เลยมันก็ก้มมาใกล้ๆก้มมาใกล้ๆมาเฮ็ดให้แม่เบิ่งมื้อวานนี้
อ่า เออเพิ่นมาสอนให้เบิ่ง
เออสอนให้เบิ่งมาซ้ำกับหูแม่
อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแค่วางที่
เพิ่นสิเมีย
บ่แม่นเด้พระวิ่งนี่เด้อาจารย์อาจารย์ไงแม่
อ่า
โอ
ต่างหาก้
ไอ้มา
เพิ่นอาจารย์เนา
อืมเพิ่นอาจารย์เฮาเด้
อ่าอาจารย์ที่อยู่นี้ต่างหาก
อืม
อำเภอเมืองนั่นน่ะไม่งานหรอกไม่ก็แนวดึงแข้งดึงขาเพิ่นอ่ะ
โอ้
มายามใดดึงยามนั้น
นั่นไงผู้ผู้นี้มามาอีกแล้วกับพวกเก่าอ่ะกลับขึ้นมา เอามางอนอยู่ ห่มมันอ่ะ ก็มาดึงแต่เราอยู่บ่เศร้า
อืม
แล้วบอก ก็ก็ถามว่าบ่ย่างกี่ย่าง
อืม
ก็ย่างก็อด
อืม
ย่างก็อดเป็นยังมันก็เป็นเลยมันเป็นยังไงก็เป็นไป ว่า
คนว่าติ
เออว่า
อืม
อืม
อิหยังก็เป็นไปแล้วว่าติ
ผู้งานบ่ ผู้งานอย่างบ่มาหรอกย่างแล้ว
โอ้ย่านแล้ว
อืม
อืมย่าง
นี่เป็นสิแสงเขาผู้นั้น
อืม เอาสำหรับอ่าพระธุดงค์เด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเป็นนั่งกันทุกคนเลยพระมาใหม่อ่ะ
เพิ่นให้
อืม
กระซิบมาแปดเก้า
อืมเป็นแห่งทุกคน
แล้วก็
ก็เพิ่งอาจารย์ก็ไง
แล้วก็เจ็ดเก้า
เพิ่งแต่ยังว่าเราก็มาหาเพิ่งอ่ะเขามาหาเพิ่ง
อ่ะ
อืม ผู้ลางคนก็มาขอกองบุญ
โอ้ อ่าเขาเจ้าได้ยินเสียงสวดมนต์ที่แม่
เขาว่า <laughs> บอกมาคนหัวเขาก็ลุกว่า
อืม
มาขอกองบุญ
อืม
เอามา
อืม อืม
เออเขามาเขามาเรื่อยๆ